เงินดิจิทัล 10,000 บาท ปรับเกณฑ์ใหม่ 3 กลุ่มนี้ถูกตัดสิทธิ์แน่นอน สวัสดีทุกคนเงินดิจิทัล 10,000 บาท ปรับเกณฑ์ใหม่ล่าสุดตามประกาศของนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน มี 3 กลุ่มที่จะโดนตัดสิทธิ์ ล่าสุดก็ชัดเจนแล้วสำหรับคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับสิทธิ์นะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าใครไม่ได้รับสิทธิ์บ้าง กลุ่มแรกเลยนะคะ คนที่จะไม่ได้รับสิทธิ์ก็คืออายุต่ำกว่า 16 ปีนั่นเองนะ บ้านไหนนะคะมีลูกๆนะคะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่กันแล้วบ้าง จะได้สิทธิ์ไหมนะคะ ก็มาดูกันว่าเขาจะกำหนดให้อายุครบ 16 ปีภายในเดือนไหน เพราะว่ามีหลายคนถามมามากๆเลยว่าจะอายุครบ 16 ปีในเดือนกุมภาพันธ์ปี 67 เนี่ยจะได้รับสิทธิ์หรือเปล่า รอประกาศชัดเจนจากทางภาครัฐอีกรอบนะคะ กลุ่มที่2นะคะมีรายได้เกิน 70,000 บาทต่อเดือน ไม่ได้นับเฉพาะเงินเดือน แต่นับรายได้ทั้งหมดที่เราได้รับในแต่ละเดือนนั่นเอง หลายคนมีรายได้หลายทาง ไม่ใช่เฉพาะเงินเดือนไปคิดดูให้ดีนะคะ ว่าเราเกิน 70,000 บาทต่อเดือนหรือเปล่า ถ้าเกินหมดสิทธิ์แน่นอน กลุ่มที่ 3 มีเงินฝากรวมทุกบัญชีเกิน 500,000 บาท อันนี้ก็ชัดเจนนะคะว่าไม่ได้ดูแค่บัญชีเดียว ดูทุกบัญชีเลย รวมกันแล้วเกิน 500,000 บาทหรือเปล่า อัปเดตให้แล้วคุณอยู่ใน 3 กลุ่มนี้หรือเปล่า มีรายได้เท่าไหร่กันบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยสำหรับคนที่ถามว่าเป็นข้าราชการ เป็นพระสงฆ์ เป็นทหาร เป็นคนแก่ หรือเป็นคนไม่มีสิทธิ์บัตรคนจนจะได้รับเงินดิจิทัลหรือเปล่านะคะ ข้อกำหนดเรื่องอาชีพไม่ได้มีกำหนดไว้ แต่กำหนดเรื่องอายุและรายได้และเงินฝาก ถ้าเป็นไปตามเกณฑ์ก็ได้รับสิทธิ์แน่นอนค่ะ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อย สาระดีๆ มีประโยชน์อยากแชร์ปุ่มแชร์อยู่ด้านล่างของคลิปนี้แล้วกดแชร์กันได้เลย ใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน และคุณจะไม่พลาดสิทธิประโยชน์ดีๆจากทางภาครัฐ อัปเดตให้ทุกคนได้ฟังที่เพจสาระดีกับพี่เกดแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ